สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลานะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มาตกปลานะครับ นั่นได้แล้วครับ โอ้ยสวยๆครับกำลัง กำลังเปิดเปิดกล้องปลาเข้าพอดีครับ ปลาหมอครับสวยๆครับ นี่ ครับเมื่อกี้ก็ได้ปลาหมอไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเพื่อนร่วมทริปมาสองคนนะครับโปรุษนะครับ
สวัสดีครับผม
แล้วก็ พี่เล็กนะครับผม
ครับ
ได้กี่ตัวแล้วครับ
สองตัวแล้วครับ
อ๋อสองตัวเลยครับวันนี้บรรยากาศนี่ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกลินลิน เรามาหาปลาไปทำกับข้าวนะครับ ไปลุ้นกันว่า วันนี้จะเจอ ไซส์ใหญ่ๆไหมนะครับ ไปตามลุ้นนะครับผม มาดูโกรุตครับ <laughs> ตายเต็มที่ ตามมาสูงดู
โอ้ตรงนี้เพิ่นเขาเจ้าคือสิบอกกรรมหัว
บรรยากาศฝนตก ได้ป่ะครับ
เขาคือสิบอกกรรมหัว
ของน้ำกำ
มาอยู่เขาไป
โอ้
เขาไปเป็นกรรมเหรอ
ว่าได้ค่อยไปครับ ว่าได้ไปมันน่าเลย
เดี๋ยวก็อยู่
มาดูครับ คุณนรุต อืมได้แล้วครับ นี่มาดูครับ พี่เล็กครับพี่เล็ก โอ้โชบานะครับ เอาหมออีกแล้วนะครับ <laughs> ใสสวย บรรยากาศฝนตกนะครับวันนี้ <coughs> มาลุ้นกันครับว่าจะมีสัตว์ประหลาดเข้าไหมวันนี้ มาอีกแล้วครับปลาหมอ ใช้งาม
เบิดเลย ยินแท้
นะครับ บ้าใส่โอ้มันทองที่แตกเหรอ <laughs> นี่ใครบ่
ไข่หรือมัน มันห้ำห้ำ โอ้ติดปลายปากนิดเดียว
หลุดเลยบ่
รุดเลยขึ้นมา เอาไป
ใช้สวยไกลๆนะไกลๆนะ ปลาสร้อยโอเคครับน้อง น้องรุด
โอ้โห
อู้
กันนี่กันนี่กัน
อู้
ทิมได้ทิมเนี่ย
ระวังระวังบ่ต้องบ่ขึ้นหรอกบ่แห้งหรอกมันจันทร์
ต้องทำเยอะขึ้น
เอาขอขึ้นบ่ นะครับ พี่เล็กครับ พี่เล็กงัดอะไรไม่รู้ครับ นวลจันทร์หรือเปล่าครับนวลจันทร์หรือเปล่า
เลียนหันบ่
โอ้ขาลง ครับ
จัน
โอ้ นี่นะครับนวลจันทร์
มาแล้วครับโทฟี่ของเรา
ไหนครับ ขอเบิ่งนะครับขอเบิ่งไกลๆนะ
เนี่ยนะ เอาเลย
นี่นะครับนวลจันทร์ประมาณนี้
โอ้มีแห้งแล้ว
โอ้โห
แต่ว่ามันมีอยู่แต่มันมันหักมันหักยากจังหวะน้องนี่นะ
มาผสมกัน
โอ้
โอ้มันกินไม่ตายปลาอยู่นี่โอ
แก้ม ก็ไม่ตาย
้
กำลังก็กินอยู่ไป
เรียนใหม่ตายคนใด
เต็มปากเลยนะครับ
ครับ แต่ต้องอดทนนิดนึงนะครับ ธรรมชาติ
โอ้โหจำดีเลย
ยกปากหลุด
กำสองมือเลยก็ได้นะ
หลุดไปแล้วแล้วเบื่อกินนี่ครับ มีเล็กครับนนจันทร์สายสวยครับโอเคครับลุ้นกันต่อ
สี่ห้าขีดมีครับ
<laughs> ตอนนี้ปลากำลังเข่าครับมีรถสูบน้ำสูบน้ำโอ้
เป็นยังไง
บรรยากาศครับ
มึงหันนั่นลงเดือดเลิกอยู่เรื่องหัน
ที่ จัดไปเมื่อกี้นี่ได้สองโตแล้วนี่ สองไอ้น้องเพิ่นครับ ผมยังบ่ได้อยู่ได้แต่ปลาเค็งโอ้ย สู่เขาบ่ได้มานี่ ไปไปลุ้นกันต่อครับเหลือเวลาอีกสองชั่วโมงสามชั่วโมง นะสวยยังไงแท้ ก็สวยล้วนเนาะจอย
อืม
จับสู้นะจับสู้นะ
ยังไปเที่ยง เที่ยงก็ไม่เห็นเลย
อู้ปลาสวยยังมันใหญ่แท้เนาะ
สวยแล้วเนี่ย
นี่เดี๋ยวเป็นตัวมาปล่อยปลาสวยนี่นะครับ ใส่โอ้ ให้เป่งนะครับ หันขางมาดู โอ้ ปวดตับโอเคครับ ลุ้นกันต่อ ผมก็ยังบ่ได้ปลาใหญ่เลยครับ ผมได้แต่ปลาเข็ง มีแต่ไอ้ พี่เล็กกับ ได้พี่เล็กกับหลุด ปลากันได้สองตัวแล้วตัวใหญ่ นวลจันทร์ ผมก็ยังบ่ได้เลยนวลจันทร์ผมได้แต่ปลาหมอ อ่ะครับสู่ต่อไป ปลาได้ที่ยังบ่หาโมง เราก็ยังมีหวัง อะไรครับ ปลายังนอกครับ
เดี๋ยวเอาเวทขึ้นเด้อเอาเวทขึ้น
โอ้ยถือกันสอง โอ้ย สามสองเนี่ย ดูกันครับมาดู
ลงหมอลง
โอ้โห
เหนียวออกก็ดี
ออกแล้วครับมันติดยึด สงสัยสิปลาในอยู่ครับ
อันไหนหน่อยอยู่
เฮ้ยต้องญาติปลาในมันบ่แห้ง อู้ไข่หอมจริง
โอ้ขนาดน้อยขนาดค่อยน้อย
ครับ นะครับ ขอต้นแรงๆครับ เสาร์นี่ฝนตกหลังจากฝนตกแล้วก็รู้เรื่องรู้แล้ว นี่แหละครับ ให้ได้โตได้ ให้มันสมกับมาตากฝนเด้
เอาไปเอาไปเอาไปตัวขึ้นนะ
เอาเอาไปเห็นนะ
อย่ามันเรียนใส่นะ
โอ้งัดเขาเลยครับ แรงเขาต่อแล้วระวังเด้อไม่ร้ายแถวนั้น
เออมาแล้ว ไปยังวะ
ครับ โอ้ย
ในกระเป๋าเลยนี่
คือแห้งเลยวะ
ยังยัง
ไม่ยอมขึ้นเลย
อยู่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  ไม่ยังมาได้ตัวนี้ ปลาในแหละ
ไม่ยอมขึ้นเลยไหม
ครับดูโอ้โหเซมชมยาวๆเลยครับ
ต่อแน่นอนหัน
โปรหลุดชมยาวๆเลย
โอ้
โอ้มันจัน
ย
อาจารย์บอก
มันจันไง
ไก่เบิดละ
คนในสิบเดือน
เอาท้องหมากแล้ว
บดแขนเนี่ย มันจันโมแห้งมาได้เจอกับหัวมันแห้ง หัวแลนปุ๊ดออก
โอ้ยอย่าไปพุ่นไอ้พี่
โอ้ใส่ซีครับนี่ อู้ยเบิ่งครับเอาตั้งเขาเขาเฮ้ย
เล็กแค่ยังเล็ก
ตักไหมเอาไหมครับเอาไหม ยอมแล้วยอมแล้ว นี่กอกหนึ่งว่ะ
มาพี่มา
ปาด นะครับบอบอตะนุดครับคือเก่า ปลากินยากแต่ว่ากินครับ
โอ้
กินอยากแต่ว่ากินนะ มึงนี่แหละครับ
โอ้
โอ้ยเรียบร้อยครับ ปัดเถอะนี่ครับชมหน้า โอ้ลุดโอ้ยเอาเบิ่งไก่ สวยเลยเลย โถ่ของกับกาบดูเป็ด โอ้ตัวนี้
อู้สันสันสัน
อ๋อเป็นสาบด้วย อู้เป็นไงนี่
ก็ยังว่าอู้ย ห้องสาดเป็นยังไงเนาะ
ผมเป็นไงครับตรงนี้
เป็นยังดอก
จะมาได้
แต่ว่าเร็วตึกขอเดียวมันก็ มันก็ก็หนีนะ ครับตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ผมก็จะขอสรุปผลงานให้ดูนะครับวันนี้ มาดูของผมครับผม นี่ครับ ของผมครับ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้โทฟี่ใหญ่ๆเลยครับได้แต่ปลาหมอ ดูกันครับ โอเคครับ มาดูของ ของรุดครับรุดกับ รุดกับนั่นเล็กครับ อ่ะสู้คนนี้สู้กล้องคนนี้ ตัวใหญ่ดิ ตัวใหญ่ข้างหลังกันเลย อู้ดูครับ โอ้เอาตัวใหญ่มาใส่ผีหรือเปล่าคนละตัวเนาะ
คนละตัว
นี่ครับอันนี้ มันรุดกับนั่นเล็กครับมึงครับ มึงครับที่ สวยๆยังมีอีกครับยังมีอีกตัวนึง ตัวนี้ใหญ่สุดครับน่าจะ สามสี่นะครับตัวนี้ นวลจันทร์นะครับ นี่ครับ นวลจันทร์น่าจะไซส์สี่นะ เห็นไหมครับ ของนาเล็กนะครับ เอ้ยไม่ใช่ของนารุดครับตัวนี้ ยังพิษจังพีเลย สี่แล้วครับ สี่ยืนพื้นอยู่แล้วตัวนี้ หอดเด้ โอเคนะครับ ต่อไปผมจะ เก็บอุปกรณ์ตกปลากลับบ้านแล้วนะครับ